สวัสดีครับ วันนี้เดี๋ยวแมนจะพามาชมที่ดินเหมาะสำหรับปลูกบ้านใกล้สิ่งอำนวยความสะดวกใกล้ถนนวงแหวนใกล้ตัวอำเภอโนนไทยครับผม บริเวณนี้จะเป็นตัวอำเภอโนนไทยนะครับ และที่ดินของเราก็จะใกล้โลตัสใหญ่มี เค เอฟ ซี ครับ แล้วก็ธนาคารทุกสาขาครับ ตลาดนัดตลาดสดปั๊มน้ำมันต่างๆครับ จะอยู่บริเวณตัวอำเภอโนนไทยเลยครับ ที่ดินของเราจะห่างเพียงแค่ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นเองครับ ส่วนการเดินทางมาตัวอำเภอโนนไทยก็ง่ายนิดเดียวครับ ขับรถแป๊บเดียวก็ถึงแล้วนะครับ ประมาณเพียงแค่ ห้า นาทีถึง เจ็ด นาทีเท่านั้นครับ เดินทางเป็นสายตรงเข้าตัวอำเภอเลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาไปพบกับที่ดินแปลงนี้ครับ ไปรับชมภาพบรรยากาศมุมสูงกันก่อนเลยนะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโคราช number สามร้อยสี่สิบแปด ครับ ที่ดินแปลงนี้เหมาะสำหรับปลูกบ้านอยู่อาศัยครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อม มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยด้านข้างที่ดินครับ และที่ดินแปลงนี้เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ เนื้อที่เกือบไร่เลยครับ เนื้อที่เกือบไร่ก็คือเนื้อที่ทั้งหมด สามร้อยเก้าสิบแปด ตารางวานะครับ ขาดอยู่อีกแค่ สอง ตารางวาครับ ก็จะหนึ่งไร่พอดีนะครับ เจ้าของที่ได้ร้องขายในราคา เจ็ดแสนห้าหมื่น บาทยกแปลงครับ ราคานี้ยกแปลงเลยนะครับผม ราคานี้ได้ที่ดินเกือบไร่ครับ อยู่ใกล้ตัวอำเภอเมืองด้วยครับผม และราคานี้เจ้าของที่ได้ออกค่าใช้จ่ายในวันโอนทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนตรงบริเวณนี้แมนจะเริ่มต้นการเดินทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันแล้วนะครับ แมนจะยืนอยู่ตรงบริเวณถนนสี่เลนหมายเลข สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์ครับ ทางเข้าที่ดินจะอยู่ติดกับโรงเรียนนะครับ หรืออยู่ข้างโรงเรียนชุมชนบ้านด่านจากครับ ที่ดินจะลงจากถนนหลักถนนใหญ่เส้นนี้เพียงแค่ หนึ่ง กิโลเมตรครับ และเดินทางเป็นเส้นตรงด้วยครับผม เลี้ยวขวาแค่ หนึ่งร้อย เมตรก็จะถึงที่ดินแปลงนี้แล้วครับ แต่แมนจะพาไปชมนะครับ การเดินทางไปที่ดินแปลงนี้ครับผม และที่ดินแปลงนี้จะตั้งอยู่ที่หมู่ที่สอง บ้านโนนสูง ตำบลด่านจาก อำเภอโนนไทย จังหวัดนครราชสีมานะครับ สำหรับที่ดินแปลงนี้จะอยู่บ้านโนนสูงนะครับ ไม่ใช่อยู่อำเภอโนนสูงนะครับ เนื่องจากอำเภอโนนไทยมีชื่อหมู่บ้านหมู่ที่สอง ชื่อว่าบ้านโนนสูงครับ บางท่านอาจจะเข้าใจผิดนะครับว่าบ้านโนนสูงต้องอยู่อำเภอโนนสูงครับ แต่บ้านโนนสูงหมู่ที่สองตรงนี้จะอยู่อำเภอโนนไทยนะครับ และสำหรับที่ดินแปลงนี้ครับจะตั้งอยู่ในหมู่บ้านเลยครับ แล้วก็มีเพื่อนบ้านอยู่อาศัยหลายหลังคาเรือนกันเลยทีเดียวนะครับ ด้านหน้าที่ดินแปลงนี้จะเป็นถนนคอนกรีตนะครับ ถนนคอนกรีตด้านหน้าจะกว้าง ห้า เมตรครับ เป็นถนนสองเลน สามารถสวนเลนกันได้ครับ มีไฟฟ้าประปาพร้อมอยู่ด้านหน้าที่ดินนะครับ แล้วก็ด้านข้างที่ดินทั้งสองฝั่งก็จะเป็นเพื่อนบ้านอยู่อาศัยเลยครับ ส่วนการเดินทางมาที่ดินแปลงนี้ก็อย่างที่แมนพามาเลยครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากครับ เดินทางเป็นเส้นตรงเลี้ยวขวานิดเดียวก็ถึงแล้วครับผม และที่ดินแปลงนี้ถ้าหากจะเข้าตัวอำเภอเมืองโคราชนะครับ ก็สามารถครับขับย้อนขึ้นไปถนนหมายเลข สองศูนย์ห้า สุรนารายณ์ครับผมเป็นถนนสี่เลนครับ เลี้ยวซ้ายเข้าตัวเมืองครับผมเลี้ยวขวาเข้าไปตัวอำเภอโนนไทยนะครับ เข้าตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ นาทีครับ หรือว่าจะเข้าตัวอำเภอโนนไทยประมาณ ห้าถึงเจ็ด นาทีครับ การเดินทางก็สะดวกสบายมากครับ ระยะเวลาในการเข้าตัวเมืองหรือว่าเข้าตัวอำเภอโนนไทยครับผมระยะเวลาสั้นๆครับ สามารถทำธุระได้หลากหลายมากมายยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็สะดวกสบายครับ และที่ดินแปลงนี้จะหันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ แม้นจะเริ่มจากทางทิศเหนือนะครับ ทิศเหนือกว้าง ห้าสิบเจ็ด เมตร ทิศใต้กว้าง ห้าสิบสาม เมตร ทิศตะวันออกจะเป็นด้านหลังนะครับ ติดกับบ่อน้ำของเพื่อนบ้านครับ และทางทิศตะวันตกจะเป็นด้านหน้าครับ ผมกว้าง ยี่สิบสี่ เมตร ติดถนนคอนกรีตกว้าง สอง เลน มีไฟฟ้าประปาพร้อมครับ ส่วนตรงบริเวณนี้ที่แมนยืนอยู่จะเป็นทางด้านหลังนะครับ ที่ติดกับบ่อน้ำแล้วก็ติดกับเพื่อนบ้านครับ อยู่ทางทิศใต้ช่วงทางทิศตะวันออกครับผม บริเวณนี้จะมีหลักเสาหลักหมุดชัดเจนนะครับ ปักไว้นะครับ เดี๋ยวแมนจะพาทุกท่านไปรับชมบรรยากาศพร้อมกับแมนเลยนะครับ เดี๋ยวเดินรับชมพร้อมกับแมนเลยครับ เดี๋ยวแมนจะพาดูให้ครบทุกซอกทุกซอยทุกส่วนเลยนะครับ และตอนนี้แมนก็ได้หันหน้าออกไปทางถนนคอนกรีตนะครับ หันหน้าไปทางทิศตะวันตกครับ แมนยืนอยู่ติดกับทางทิศใต้นะครับ ที่ติดกับเพื่อนบ้านครับ เป็นบ้านไม้สองชั้นที่เห็นจากภาพมุมสูงนะครับ เดี๋ยวแมนจะพาเดินไปชมบ่อน้ำนะครับ ที่ดินของเราจะติดกับบ่อน้ำของเพื่อนบ้านครับผม ตรงนี้จะเป็นบ่อน้ำของเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านได้เลี้ยงปลานะครับ เป็นปลานิลครับ แมนได้ขออนุญาตเขานะครับ ได้เข้าไปถ่ายบ่อน้ำครับ ถ้าหากท่านใดครับที่ต้องการจะมาสร้างบ้านหรือมาสร้างบ้านสวนครับ อยากทำเศรษฐกิจพอเพียงครับ อยากมาเลี้ยงปลาครับ หรือว่าเลี้ยงไก่เลี้ยงสัตว์นะครับ เพื่ออยู่ในยามเกษียณก็สามารถปรึกษาเพื่อนบ้านด้านหลังเลยครับ เพราะว่าเพื่อนบ้านด้านหลังนะครับ เขาก็จะเลี้ยงจำพวกปลานิลปลาดุกหนูนาครับ แล้วก็ไก่นะครับ เป็นเศรษฐกิจพอเพียง แล้วก็ปลูกผักบางส่วนด้วยครับ สามารถไปปรึกษาขอความรู้หรือว่าคำแนะนำนะครับ ในการเลี้ยงสัตว์ในละแวกบ้านแถวนี้นะครับ ปรึกษาเขาได้เลยครับ และที่ขาดไม่ได้เลยครับ คือสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับ ที่อยู่ในตัวอำเภอโนนไทยที่แมนได้บอกไว้แล้วนะครับ ตัวอำเภอก็จะมีปั๊มปตท เซเว่นอีเลฟเว่น ปั๊มพีที โรงพยาบาล โรงเรียนมัธยม โรงเรียนประถมนะครับ แล้วก็จะเป็นธนาคารทุกสาขา ห้างสรรพสินค้าใหญ่นะครับ มี เค เอฟ ซี ครับ ก็คือห้างโลตัสใหญ่นะครับ มีร้านทอง ร้านสุขภัณฑ์ ร้านสังฆภัณฑ์นะครับ ร้านวัสดุก่อสร้าง หรือว่าจะเป็นสถานที่ราชการต่างๆครับ มีครบเต็มไปหมดเลยนะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณ สำหรับการรับชมและรับฟังที่ดินโคราชของแมนครับ แมนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้แมนด้วยนะครับ เดี๋ยวแมนจะพยายามหาที่ดินสวยๆ ที่ดินราคาถูกๆ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันต่อไปนะครับ และสำหรับคลิปนี้แมนคงขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ สวัสดีครับ